เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินมีรายรับเข้ามาแบบจุกๆ จะใช้จ่ายได้อย่างมีความสุขแถมยังมีโอกาสนำเงินไปใช้อีกด้วย เรื่องของการงานมีเกณฑ์สมหวังในเรื่องของหน้าที่การงาน หากทำงานประจำก็จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีการพัฒนาต่อเนื่อง ส่วนทำธุรกิจก็จะได้ไม่ติดขัดแต่มีความราบรื่นก้าวหน้ามาเยือนแทน ของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักไม่ได้หวานชื่นเหมือนเมื่อก่อนที่เคยคบกัน แต่ลึกๆแล้วก็ยังรักกันเหมือนเดิม ส่วนคนโสดคุณจะตกหลุมรักใครบางคน แต่ยังไม่รีบร้อนในตอนนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินช่วงนี้ออร่าเศรษฐีจับคุณจะมีรายได้เข้ามาอย่างมหาศาลฐานะการเงินดีขึ้นตามลำดับ เรื่องของการงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จหน้าที่การงานของคุณในตอนนี้ ถึงแม้จะมีปัญหาเข้ามาก็สามารถแก้ไขได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่และคนรักผัดกันงอนผัดกันง้อสลับกันไปเรื่อยๆ แต่ทั้งสองคนก็ยังรักกันเหนียวแน่น ส่วนคนโสดตอนนี้ฮอตประหลอดแตกเลยทีเดียวก็ว่าได้มีคนมารุมรักแต่คุณคนเดียวสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีแนวโน้มว่าคุณจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ เพราะถึงแม้คุณจะมีเงินเข้ามาค่าใช้จ่ายต่างๆ ก็เยอะไม่เบา เรื่องของการงานตอนนี้งานของคุณหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะ แต่ละงานก็ไม่ใช่ง่าย ๆ แต่ถ้าคุณสู้ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักต่างคนต่างคอย support ซึ่งกันและกันอยู่เสมอ มีอะไรก็ปรึกษาหารือกันตลอด ส่วนคนโสดมีใครผ่านเข้ามาในชีวิตลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดูสักครั้งสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินจะมีเงินเข้ามาในตอนนี้เยอะแยะมากมาย มีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทอง ใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่ก็จะสมปรารถนา เรื่องของการงานมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้คุณรับผิดชอบ ถึงแม้คุณจะเหนื่อยมากแค่ไหน แต่คุณก็สามารถจัดการปัญหาได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักถ้ามีเรื่องไม่สบายใจ คุณเคลียร์กันเสียก่อน ส่วนคนโสดยังไม่มีอะไรที่แน่นอนตอนนี้อยู่ดีๆ ก็มีคนเข้ามารักมาชอบสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีโอกาสมีโชคมีลาภจากการทำงาน เงินทุกบาททุกสตางค์เข้ามาน้ำพักน้ำแรงล้วนๆ เรื่องของการงานตอนนี้ความก้าวหน้าของคุณมีมากขึ้นเรื่อยๆ จะได้รับโอกาสขยับขยายหน้าที่การงาน จงเตรียมตัวไว้เลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักหากเพิ่งคบหาดูใจกัน ความรักหวานแหววสุดๆ ส่วนคนโสดตอนนี้มีใครเข้ามาทำให้หัวใจของคุณชุ่มชื่น และจะสานสัมพันธ์รักในอนาคตสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินการเงินของคุณช่วงนี้ขาขึ้นคุณจะทำอะไรขยันทำมาหากินมีเงินเข้ามามากเรื่องของการงานคุณมีความสุขในเรื่องของการทำงานมากขึ้นเริ่มมองเห็นความสำเร็จจากสิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้แล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักรักและทุ่มเทให้กับการทำงานมากเป็นพิเศษเพราะอยากหาเงินแบบจุนเจือครอบครัว ส่วนคนโสดจะมีแววได้สละโสดกับใครบางคนที่ฟ้าลิขิตมาให้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องถ้าจะให้ดีควรแบ่งเอาเงินไว้เพื่อฉุกเฉินบ้างเพื่อกรณีฉุกเฉินด้วยเรื่องของการงานการงานของคุณปวดหัวตุ๊บๆอีกแล้วเพราะคุณจะได้เข้าไปจัดการโปรเจกต์บางอย่างที่ยากมากพอสมควรเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักจริงๆแล้วยังรักกันเหมือนเดิมเพียงแต่บางเวลาที่สวีทกันน้อยลงก็เท่านั้นส่วนคนโสดอยู่แบบสบายใจไม่มีใครมาให้เดือดร้อนดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ